โย สวัสดีทักทายเพื่อนๆ ทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมออโต้เหมือนเดิมเลย ในคลิปนี้จะพามาวิเคราะห์คอนเทนต์ Endgame สามจุดสาม กัน ล่าสุดทาง HoYoLab ได้มีประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็น MOC Apo รวมถึง Fiction ด้วยครับ มอนเซตใหม่เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะให้ดูข้อมูลประกอบกับ Serve Creator ด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ในคลิปคลิปนี้ เมื่อเพื่อนๆกดพร้อมหมดแล้ว กดแล้วใช่ไหมเฮ้ยยังไม่กดอย่าลืมกดด้วยอ่ะเห็นทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว งั้นเราไปลุยกันเลย ในเกม Honkai Star Rail ก่อนหน้านี้ เรามักจะเห็นว่าไปคอนเทนต์ End Game ไหนๆก็ตาม จะเจอมอนหมู่อยู่เสมอเลย เพราะว่ามอนนั้นถูกออกแบบมาเพื่อเอื้อให้ Herta เก่งมากๆครับ patch สามจุดศูนย์ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง และใน สามจุดสาม บางจุดบางส่วนก็ยังมีมอนหมู่ประเภทนี้อยู่นะครับ แปลว่าตัวของ Herta ก็จะเริ่ม drop ลงในบางที่ครับ ผมยกตัวอย่างเช่นโหมดอโพครับ ทั้งห้องบนและห้องล่างมอนไม่มีจุดอ่อนน้ำแข็งเลย และต้านทานน้ำแข็งด้วยกันทั้งคู่เลยครับ รวมถึงมอนเป็นประเภท หนึ่งถึงสาม ตัวด้วย เพราะทิศทางของ meta ในณตอนนี้เริ่มปูไปหาทำลายล้างครับ ไม่ว่าจะเป็นการมาของ phainon ใน patch สามจุดสี่ Saber สามจุดสี่ ก็เป็นทำลายล้างเหมือนกัน แล้วมีการ buff base ตัวทำลายล้างครับ รวมถึง buff อาจารย์จิงหลิวเป็นทำลายล้างเหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นจำนวนมอนที่มาก็จะเป็นประเภท สาม เป้า หรือว่าเป็นบอสแต่มีข้างๆให้ตีอะไรทำนองนี้ครับ แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าตัวทำลายล้างบางตัวก็สามารถตีทั้ง field ได้นะครับ แล้วถามว่า Herta โดนผลกระทบกับ Endgame อะไรขนาดนั้นไหม แน่นอนครับ ในโหมด Fiction อันนี้ไม่ได้กระทบอะไรเลย เก่งยังไงก็ยังคงเก่งอยู่อย่างนั้น แล้วผมคิดว่าเก่งยาวๆด้วย แต่อโพรอบใหม่มอนดันต้านน้ำแข็งทั้งห้องบนและห้องล่างเลยนะสิ และไม่มีจุดอ่อนน้ำแข็งมาให้ด้วย ซึ่งอโพกำลังจะรีในวันที่ ยี่สิบหก นี้ครับ มอนห้องข้างบนโคโคเรียกับเจอผาด มอนห้องข้างล่างคาฟกากับมอนสเตอร์อีก สองตัวรวมกันเป็น สาม ตัวครับ บอสทั้งคู่มีจุดอ่อนลมครับ เออเอามารอตัวไหนกันแน่ ช่วงช่วงนี้มองไปทางไหนก็เจอแต่จุดอ่อนลมจุดอ่อนลม ผมว่าช่วง สามจุดสี่ ก็เหมือนกันนะเซเบอร์มามอนก็น่าจะจุดอ่อนลมกันซะเยอะครับ บอสโคโคเรียจะมีค่าต้านทานทั้งหมดตามนี้ครับ ต้านทานกายภาพ ต้านทานน้ำแข็ง ต้านทานจินตภาพ และต้านทานการควบคุม มาต่อกันที่บอสคาฟก้าครับ ค่าต้านทานมีทั้งหมดตามนี้ ต้านทานธาตุน้ำแข็ง ต้านทานสายฟ้า ต้านทานควอนตัม และต้านทานการแช่แข็งครับ โดยที่มี buff จากการเบรกมอน จะทำให้ฝ่ายเราทั้งหมดลบสถานะควบคุม ฟื้นฟูแต้ม skill และรีท่าไม้ตายให้ฟรีๆ ให้แบบทั้งทีมเลยนะ รวมถึงมีการเพิ่มปริมาณการฟื้นฟูฮิวได้แรงขึ้น และห้องโคโคเรียจะมี buff แยกตามนี้ครับ buff ที่ หนึ่ง ประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนของภูตความทรงจำเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเบรกมอนไวขึ้น และสร้าง damage ไม่สนป้องกันอีก ยี่สิบเปอร์เซ็ ซ็นต์ โอ้โห ลองคิดสภาพใส่ทั้งมังกรใส่ทั้งม้าอ้วง น่าจะ damage สะใจน่าดู buff ที่ สอง หลังจากตัวละครโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะถูกทำลายจุดอ่อนแล้วนะครับ damage ต่อเนื่องหรือว่า damage DoT ทั้งหมดที่ศัตรูได้รับในณตอนนั้นจะสร้าง damage เท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage เดิม โอ้ มีการจุด DoT ให้ด้วย อันนี้ก็ตรงตัวครับ buff ทีม DoT และ buff ที่ สาม ถ้าไม่ตายแรงขึ้นครับ พวกตัวละครอย่างโยมิหรือสายที่ damage มาจากท่าไม้ตายทั้งหมดก็จะได้รับความแรงเพิ่มขึ้นจาก buff buff เนี่ยแหละ เดี๋ยวเรามาดูมอนห้องโคโคเรียกันครับ ว่าในการต่อสู้จริงๆนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นผมต้องบอกเพื่อนอย่างนี้ก่อนว่าจะให้ดูที่มอนเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะ auto ไปเลยทำไมถึงเลือกเล่นน้องข้าว เพราะว่า buff มันตรงมี summon แล้วตัวของ Hyacine นะครับก็เป็นตัวที่กำลังจะมาด้วยก็เลยให้ดูภาพรวมการ auto ไปเลย แน่นอนว่าสำหรับคนที่ไม่มี Hyacine จากที่ผมลองมาคร่าวๆแล้วนะครับ ใช้ลุงกันก็ยังคงเล่นผ่านได้เหมือนเดิม ในคลิปนี้จะยังไม่เปรียบเทียบระหว่างลุงกันกับ Hyacine นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปเปรียบเทียบผมทำแยกไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเนื้อหามันจะซ้ำกันครับ หลักๆก็คือว่าตัวละครที่มี summon คุณก็จะเบรกกันได้ไวขึ้น และคุณก็จะทำ damage ได้แรงขึ้นครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของ buff รอบๆนี้ ส่วนทีมอื่นๆ ถ้าเงื่อนไขตรง buff หรือตรงท่าเล่นแล้วเบรกได้ทำ damage ได้ก็เล่นได้หลายๆทีมครับ อันนี้แค่เป็นการยกตัวอย่างคร่าวๆให้ดูมาหนึ่งทีมก่อน แน่นอนใครมีน้องข้าวก็สบายไปอีกสักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยกับ meta สามจุดสาม เพราะด้วยความที่เขาเป็นตัวละครใหม่ด้วย แล้ว Hyacine เพิ่งมาก็เอามาเล่นกับตัวของน้องข้าวได้ดีมากๆ ทั้งการ buff Max เอช พี นะครับให้ทำ damage ได้สูงขึ้น รวมถึงมีการช่วยในเรื่องของ heal มาอ้วงก็เป็น sub ดี พี เอส ได้ด้วย แถมเวลาทีมสีเลือดน้องก็หักเลือดตัวเองไปแบ่งให้ทีมอีก เลือดก็จะเกิดการขึ้นขึ้นลงลงหมุนเวียนอย่างนี้อยู่เรื่อยๆครับ น้องข้าวกับ Hyacine ภาพรวมผมมองว่าเล่นสบายมากๆ นี่คือขนาด auto นะ แต้มสกอร์ยังอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย อยู่เลยครับ ก็ไม่แปลกหรอก buff อวย buff อวย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลมอนข้างบนคร่าวๆครับ โคโคเรียมีสอง phase เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาห้องล่างบอสคาฟกาครับ buff ที่หนึ่งไฟเราทั้งหมดสร้าง damage กายภาพเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อปล่อย skill ต่อสู้จะฟื้นฟู เอช พี ของตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย น้องยุลลี่ก็ใช้ buff นี้ได้ หรือจะเป็นคาร่า ส่วนจะอยู่ทันถึง phainon ไหม อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน และ buff ที่สองครับ ตัวละครสร้าง damage โจมตีต่อเนื่อง เพิกเฉยต่อการต้านทานทุกประเภท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยังลดทอนความทนทานของเป้าหมายที่ไม่ได้มีจุดอ่อนสอดคล้องกันด้วย โดยเอฟเฟกต์จะเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลดค่าความต้านทานจาก skill เดิม ภาพในพลลอยขึ้นมาเลย buff ที่สามศัตรูทั้งหมดได้รับ damage ทำลายล้างเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากทำลายจุดอ่อน ความเร็วของฝ่ายเราทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ น้องไฟแรปป้า แก๊งสายเบรก ผมคิดว่าต้องมีคนถามผมแน่นอน ถ้าเราเอา Herta มาเจอกับมอนที่มีค่าต้านทานน้ำแข็งจะเป็นอย่างไร รู้สึกว่าตัวของคาฟกาน่าจะต้านทานอยู่ที่ ราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับการใส่อนักซามาเขาช่วยแปะจุดอ่อนได้ แต่เขาไม่ได้ลดต้านทานนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำ damage ใส่ตัวของคาฟกาได้เบาลงกว่าปกตินั่นเองจากค่าต้านทานที่มอนมีเนาะ แต่ว่าทีนี้ในโหมดอโพนะครับจะมีจุดอ่อนเรื่องการแพ้เบรก เราก็เลยสามารถให้ตัวของนักซาช่วยแปะจุดอ่อนช่วยเบรกได้ จากที่ผมได้ลอง test ดูคร่าวๆครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า Herta สามารถที่จะฝืนได้ ผมใช้คำว่าฝืนนะ เพราะมันไม่ได้แบบตรงโจทย์ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ที่เราเอามอนมาเจอกับต้านทาน อันนี้คือคิดในแง่ของ อี ศูนย์ ล้วนๆนะ ไม่ได้คิดในแง่ของการปลดดาวครับ ถามว่าสามารถที่จะตีได้ไหมทำ damage ได้ไหม คำตอบคือทำได้ แต่อาจจะไม่ได้ว้าวขนาดนั้น เพราะว่ามอนนะครับไม่ได้ยืนกัน ห้า ตัวเหมือนกับอโพรอบที่ผ่านๆมา มอนเริ่มลดจำนวนและ เริ่มยืนกัน สาม ตัวห้องล่าง เริ่มยืนกัน สอง ตัวข้างบน หรือถ้าเกิดเราเคลียร์มอนตัวนี้ได้ สอง ตัวข้างๆนะครับ มันก็จะเหลือบอสที่ยืนอยู่แค่ตัวเดียว อนักซาก็เลยจะเป็นตัวละครที่มาช่วยแก้จุดอ่อนตรงเนี้ยของตัว Herta เพราะว่า Herta ไม่เก่งเวลาเจอมอน หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัวนะครับ แต่อนักซาจะเก่งเวลาเจอ หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัว ก็คือเหมือนกับมันเก่งกันคนละแบบ แต่พอมารวมกันแล้ว มันกลายเป็นทีมที่ดีมากๆ เพราะมันกลบจุดอ่อนซึ่งกันและกันนะครับ เรื่องการเบรกมอนไม่มีปัญหาอะไรเลย ถามว่า damage ช้าลงไหม ช้าลงอยู่แล้ว และตัวของ Herta เหมาะหรือเปล่าที่จะเล่นกับแบบนี้ ผมพูดตรงๆจากใจเลย เวลาปกติทำคอนเทนต์ผมก็จะอิงเรื่องความจริงใจเป็นหลักอยู่แล้ว ก็คือถ้าใครอยากจะฝืนมีอนักซา มันยังพอฝืนให้ได้สกอร์ประมาณช่วง พันสาม พันสี่ ได้อยู่ อันนี้มองในแง่ของการฝืนนะ แต่ถ้าคุณ drop Herta ออก สกอร์มันจะอยู่ที่ราวๆ พันหก พันเจ็ด ครับ ในช่วงช่วงนี้ ก็คือเราให้ตัวของอนักซาเล่นเป็น ดี พี เอส ด้วยตัวเองเลยนั่นเองครับผม เพื่อนๆจะใช้โบเนียมา support จะใช้ตัวของทิบบี้มา support ก็ได้ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นตัวซันเดย์กับโรบินครับ เนื่องจากข้างบนมีการใช้ตัวทิบบี้ไปแล้วครับ เอ่ออนักซาเนี่ยเขาเด่นมากๆเลยเรื่องโหมดโหมดนี้ เพราะว่าสามารถที่จะแปะจุดอ่อนได้แล้วพอเราเบรกมอนได้ไวก็ทำ damage ได้ไวด้วยครับผม ผมก็เลยมองภาพแบบนี้นะสำหรับคนที่เปิด Herta คู่กันกับอนักซา มันยังไปต่อได้ครับ แต่เราสามารถที่จะพลิกแพลงในบางสถานการณ์ เฮ้ย ถ้าในเคสนี้มอนมันตอบโจทย์ก็จับมาเล่นคู่กันเล่นด้วยกัน แต่ถ้าในเคสที่เรารู้สึกว่า เอ่อ ให้ Herta พักดีกว่า แล้วให้อนักซาโชว์ความเป็น ดี พี เอส ด้วยตัวเองไปเลย คุณก็สามารถที่จะพลิกแพลงแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ผมจะสื่ออะไร คือผมจะสื่อว่าการที่คุณเปิด Herta มาคู่กับอนักซา คุณพลิกแพลงได้เยอะมาก พลิกแพลงในที่นี้คุณไม่ได้จำเป็นต้องจับทั้งสองคนเล่นด้วยกันเสมอ คุณพลิกแพลงในเคสที่ชนะทางมอนและเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อันนี้คือวิเคราะห์ในแง่ของ meta นะครับ เพราะคุณลองสังเกตดูว่ามอนมันโดนเบรกได้ไว แต่ถ้าเกิดใครเป็นสายอวย ผมก็ไม่ได้ขัดสายอวยนะ คุณอยากจะเล่นในแบบที่คุณชอบ อันนี้ก็สามารถเล่นได้เลยครับ แต่คุณดูอนักซาพอเล่นคนเดียวครับ เขายิงโป้ง ห้าแสน แล้วยิงซ้ำอีกดอกหนึ่งครับ ห้าแสน ซันเดย์ดึงมานะครับ ยิง เดี๋ยวดูว่ารอบนี้ตัวของคาฟกาจะตายเลยหรือเปล่าครับ ยิงไปครับ ห้าแสนสอง ครับ ยิงไปอีกครับ ห้าแสนสอง ครับ แป๊บเดียวเข้าเฟสสองแล้ว เห็นไหม คืออนักซาเขาเก่งเรื่องการเจอมอน หนึ่งถึงสาม ตัว จะเรียกว่าเป็นตัวปัญญาปลอมก็ว่าได้นะครับ เพราะ damage เดี่ยวหนักมาก หรือแบบนึงถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นอนักซา Herta คิดถึงตัวในพลเฟยก็สามารถเอาในพลเฟยกลับมาเล่นอีกรอบรอบหนึ่งได้ หรือเล่นกับตัวละครที่ buff มันตรงนะครับ เช่น buff น้องฟรายและป้าอะไรทำนองนี้ และต่อมาครับเป็น MOC รอบใหม่ชั้น สิบเอ็ด ห้องบน มังกรไข่ห้องล่าง แซม ส่วนชั้น สิบสอง แมลงห้องบนครับ ห้องล่าง ฮูเล่ buff ในรอบนี้หลังจากตัวละครตัวแรกทำการปล่อยท่าไม้ตาย ทั้งตัวเองและพูดความทรงจำจะได้รับ buff มาครับ ทำให้เราสร้าง damage ได้แรงขึ้น และมันก็จะมีการเก็บสะสมเป็น damage เสริมเวลาขึ้น cycle ใหม่ มันจะมีระเบิด True Damage มาให้ครับ แน่นอนว่าน้องข้าวก็สบายอีกแล้วและมันมีทั้งจุดอ่อนควอนตัมกับจุดอ่อนน้ำแข็งครับ Herta ก็สามารถเอามาเล่นห้องบนได้เช่นกันครับผม โดยที่เราจะเจอมอน wave แรกเป็น สอง ตัวนี้ครับ มันจะโผล่มา สอง ตัวก่อน หลังจากนั้นตัวของมอนขาวๆมันจะมีการ summon ลูกน้องออกมาครับ จากในสนามที่ผมนับดูจะกลายเป็นยืนทั้งหมด สี่ ตัวครับ แล้วเมื่อขึ้นมอน wave สอง จะเป็นบอสแมลงมากับตัวม้าถึกที่อยู่ข้างๆกันครับผม โดยที่จะเริ่มต้นจากการที่โผล่มา สอง ตัวก่อนครับ แล้วหลังจากนั้นแมลงก็จะทำการ summon ลูกน้องออกมาตามปกติเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเคยตีแมลงมาแบบไหนก็ตีแบบนั้นเลยครับ คล้ายๆกัน แต่ถามว่าไอ้ตัวข้างๆเนี่ยถึกในระดับหนึ่งไหมก็ในระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะ แมลงจะแยกลูกน้องออกมาอีก สอง ตัว ตอนนี้บนสนามมีทั้งหมด สี่ ตัวครับผมถ้าตัวของแมลงเมื่อถึง turn มันไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเสกเพิ่มรวมเป็น ห้า ตัวได้ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงมอนที่มี phase สี่ห้า ตัวผมคิดว่า Herta ก็เล่นได้ตามปกติ หรือทีมที่คุณเคยเล่นผ่านได้ ผมก็คิดว่าผ่านได้ตามปกติเช่นกันครับ ส่วนห้องล่างจะเจอเป็นบอสฮูเล่ แน่นอนว่าเล่น Herta ห้องบนน่ะดีกว่า แต่เนี่ยผมยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณน้องแคทไปข้างบนนะครับคุณก็สามารถให้ Herta กับอนักซาลงมาห้องล่างได้ แต่ว่าถ้าคุณมีตัวตีเดี่ยวอยู่แล้วนะครับ อย่างท่านในพลเฟย หรือคุณจะมีน้องหยุนลี่เอามาเคาน์เตอร์ ในเคสนี้ก็ให้ Herta ขึ้นบนไปได้เลย ผมจะให้คุณดูเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือว่า ในณตอนนี้แน่นอนว่าทีม Herta ครับเราเจอกับมอนเยอะมากก่อนที่รอบใหม่จะมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณเทียบระหว่างอนักซากับเจดคุณอาจจะแทบไม่เห็นความแตกต่างเลยเมื่อเจอมอนหมู่ และถ้าเกิดเป็นมอนห้าตัวเจดแทบจะดีกว่าอนักซาด้วยซ้ำแต่เมื่อจำนวนมอนมันเริ่มลดลงนะครับ จุดเนี้ยจะทำให้อนักซาเริ่มเด่นแบบเด่นขึ้นมา จนบางเคสสามารถที่จะไปแยกเล่นด้วยตัวคนเดียวได้เลย หรือบางเคสเล่น สอง ตัวคู่กันกับส่งผลลัพธ์ที่ดีมากกว่าอย่างเงี้ยมันเลยเกิดการพลิกแพลงในตี้ทีมของ Herta ได้เยอะมากๆในณปัจจุบันนี้ เรื่องการโยกไปนู่นโยกไปนั่นโยกไปนี่ครับและเมื่อเจอเฟสสองจะเป็นตัวฮูเร่ครับพกลูกน้องติดมาด้วยแค่ตัวเดียวในช่วงช่วงแรกผมจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับว่าฮูเร่มันจะมีพฤติกรรมอย่างไรบ้าง ถ้าเราเจอแบบนี้แน่นอนผมว่าทีมในพลเฟยกลับมาแน่นอน และจากที่ดูใน live stream Official จะเห็นว่าตัวใหม่ตู้หลังน้องแมวมีความสามารถในการโจมตีต่อเนื่องได้ด้วย เขาอาจจะ combo ด้วยกันกับในพลได้นะครับถ้าเป็นเคสเคสนี้ผมคิดว่าทีมในพลน่าจะได้รับการอัปเกรดนะ และตัวทำลายล้างอื่นๆ อย่างน้องฟรายผมก็คิดว่ากลับมาเล่นได้ด้วยนะครับ หรือน้องยุลลี่เคาน์เตอร์กันไป <laughs> เคาน์เตอร์กันมาสนุกมันๆได้เลยครับ แล้วผมเห็นภาพไปถึงพี่บุญฮิวด้วย พี่บุญฮิวเขาเก่งเรื่องการล้มบอสอยู่แล้ว ก็กลับมาเล่นใน meta นี้ได้ทำลายล้างก็เล่นได้ ล่าสังหารก็เล่นได้ ไม่แปลกใจเลยทำไม สามจุดสี่ phainon ถึงเป็นทำลายล้าง และตัวของ Saber ก็เป็นทำลายล้างครับ เฮ้ย ช่วงนี้จุดอ่อนลมก็เริ่มเยอะขึ้นจริงๆนะ รวมถึงตัวของ Archer แม้จะเป็นล่าสังหาร แต่ผมคิดว่าน่าจะมีคอนเทนต์บอสให้ได้ตีอยู่ครับ พี่เบสปัจจุบันก็เริ่มเก่งขึ้นแล้วนะ จากการมาของ Hyacine buff Max เอช พี ให้ได้ และ แอล ซี ของ Hyacine มีการกัดเลือดด้วย กลายเป็นว่าเบส stack เร่งไวกว่าเดิม ถ้ามีการ buff สามจุดสี่ มาอีก ผมคิดว่าเบสน่าจะกลับมาดีกว่าเดิมแบบภาพรวม สรุปโดยภาพรวม ผมมองว่า Herta ไปต่อได้ไหม เรื่อง fiction ไม่มีปัญหาไปต่อได้ แต่อโพ drop ลงไหม drop ลง แล้ว MOC ห้องบนไม่ได้มีปัญหาอะไร Herta ตบแมลงได้ตามปกติครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นในเคสที่เจอมอนประเภท หนึ่งถึงสาม ตัว คนที่มีอนักซากับไม่มีอนักซาจะเริ่มเห็นความแตกต่างบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น และหลังจากนี้ผมคิดว่ามอนประเภทแบบนี้ก็จะทยอยทยอยเข้ามาเรื่อยๆ อนักซาเลยมาเพื่อกลบจุดอ่อนตรงจุดเนี้ยของ Herta นั่นเองครับ ถ้ามีคนถามผมว่า rerun Herta รอบๆนี้น่าเปิดไหม ถ้า ไอ ดี มีอนักซาผมมองว่าน่าเปิดเพราะยังไงยังพลิกแพลงกันได้อยู่ดี ไม่ว่าจะจับมาเล่นคู่กันหรือจะจับแยกกัน ส่วนถ้าเกิดไม่มีอนักซาและไม่ได้อวย Herta ด้วย ถ้าเป็นในเคสเนี้ยผมมองว่าข้าม Herta แล้วไปรอ ดี พี เอส ช่วง สามจุดสี่ อย่าง Saber Archer ที่มีแจกมาให้หรือ phainon อะไรแบบนี้ได้เลยครับ มันเป็นเพียงแค่มุมมองส่วนตัวของผมนะ คุณไม่ได้จำเป็นต้องเห็นด้วยกับผมก็ได้ ถ้าใครอวย Herta ชอบ Herta จะจัดก็ลุยเปิดมาเล่นได้ตามปกติเลยครับ มันมีแค่มอนแกงในอโพที่มีต้านน้ำแข็งทั้งสองห้องแค่นั้นเอง ย้ำนะ เนื้อหาในคลิปผมอิงจาก อี ศูนย์ เป็นหลักนะครับ ย้ำว่า อี ศูนย์ เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากเคสนี้ เช่นคุณมี Herta อี สอง ทิบบี้ อี หนึ่ง อนักซา อี สอง หรือตัวอื่นมี E ปลดเยอะๆ มันจะอยู่เหนือนอกกฎเกณฑ์นี้อยู่แล้ว ยังไงมันก็แรงอยู่แล้ว และนี่คือภาพรวมทั้งหมดในคลิปคลิปนี้ครับ ในมุมผมอ่ะ ผมว่าโฮโยทำแบบนี้ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าคุณจะได้เตรียมตัวรอก่อน ว่าคุณต้องปั้นตัวไหนบ้าง หรือคุณจะทำทีมไหนบ้าง กับมอนที่คุณจะเจอในอนาคต รวมถึงคุณจะเปิดตัวนี้หรือไม่เปิดตัวนี้คุณก็ดูว่าทีมมัน combo ด้วยกันหรือเปล่า และมันตอบโจทย์ช่วงนั้นๆหรือเปล่า คุณจะได้วางแผนไว้ก่อนได้ครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากโฮโยด้วย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย